นางสาวอารีสุรินทร์ ครูชำนาญการ โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคาร ประวัติส่วนตัว นางสาวอารีสุรินทร์ เกิดเมื่อวันที่ หก เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ บิดาชื่อ นายปรีชาสุรินทร์ อาชีพ ทำนา มารดาชื่อ นางลอนสุรินทร์ อาชีพ ทำนา สมรสกับนายโสพลชุมพลศักดิ์ อาชีพครู ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนคือ เด็กชายพลวัฒน์ชุมพลศักดิ์ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านตานี จังหวัดสุรินทร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนตานีวิทยา จังหวัดสุรินทร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนประสาทวิทยาคาร จังหวัดสุรินทร์ ระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอก การประถมศึกษา ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการรับราชการ บรรจุเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านละเวีย แปลงคุรุราชบำรุง อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัด สำนักงานประถมศึกษา อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ที่โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย นางสาวอารีสุรินทร์ ได้ปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนของทางราชการอย่างเคร่งครัด รักษาวินัยในตนเอง ได้ยึดถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม แบบแผนอันดีงามของสังคม ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน เป็นผู้ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ได้ยึดมั่นในหลักนิติธรรม เป็นผู้ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ได้พึ่งตนเอง ขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบและเสียสละ ได้ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ได้ให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคล และทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ได้ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ดำรงตนด้วยความประหยัด มัธยัสถ์ อดออม จนทำให้ครอบครัวมีความสุข ประสบความสำเร็จ ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดีของสมาคมพัฒนาวิชาชีพครู ได้เข้ารับการอบรม ศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ ได้ปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามในวงการวิชาชีพครู ได้รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติกับผู้บริหารและเพื่อนร่วมงาน ได้ช่วยเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดี แก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ได้เอาใจใส่ต่อการจัดการเรียนรู้ให้แก่เด็ก จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนการสอน ได้ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ ศึกษาแหล่งเรียนรู้อยู่เสมอ จัดการเรียนรู้ให้เด็กเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนอยู่เสมอ อย่างเต็มความสามารถเท่าเทียมกัน ได้ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ สร้างนวัตกรรม นำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ได้ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน โดยการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี พัฒนาตนเองตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ โดยปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการ เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพครูอยู่เสมอ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวม และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้านที่สอง ด้านความรู้ ความสามารถสายงานการสอน ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ สอง ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สาม ได้ผลิตสื่อการเรียนการสอน จัดทำนวัตกรรมใหม่ๆ นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ สี่ มีแฟ้มสะสมผลงานครบทั้งสี่ด้าน อันได้แก่ ด้านผู้เรียน ด้านสถานศึกษา ด้านชุมชน และด้านตนเอง ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรืองานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ หนึ่ง การศึกษาค้นคว้า เข้ารับการอบรม การสัมมนาอยู่เสมอ สอง ได้ประมวลความรู้ที่ได้รับจากการอบรมสัมมนา นำมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน สาม ได้ให้บริการทางวิชาการ ให้คำปรึกษา เผยแพร่เอกสาร สื่อผลงานทางวิชาการ แก่ข้าราชการครูโรงเรียนอื่น ผลงานด้านวิชาการ การพัฒนาทักษะการอ่าน และเขียนสะกดคำยาก โดยใช้ชุดฝึกทักษะ คติธรรมประจำใจ ร้อยรู้ไม่เท่าหนึ่งทำ พูดพันคำไม่เท่าทำจริง ผลงานและความภาคภูมิใจ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงานการพัฒนานวัตกรรม ด้านการเรียนการสอน ด้านเทคโนโลยี ไอ ซี ที ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขตสอง ได้รับโล่ หนึ่งรางวัลล้านความดี เทิดไท้องค์ราชัน ของคุรุสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่